สวัสดีครับพี่น้องครับตอนนี้เวลาหกโมงแลงนะครับหน้าฮ้านหน้าเวทีของเฮาเต็มไปด้วยทะเลสาดพี่น้องมื้อนี้ชมฟรีซอดแจ้งอยู่ที่อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะครับต่างคนก็ต่างมาจองแล้วเด้พี่น้องของผู้ใดล่ะนี่จองแล้วมีแต่ผู้นั้นผู้นี้จองคุณตาคุณยายก็มาจองเป็นที่เรียบร้อยคุณพ่อคุณแม่เฮาก็มาปูสาดผู้ใดมาช้านี่นั่งนั่งไกลแหน่เด้อพี่น้องเด้อนะครับเพราะว่าไกลๆนี่ไทบ้านเขาเจ้าปูเต็มมาแล้วคุณตาคุณยายก็มานั่งแล้วอันนั้นไทบ้านใดผู้นั้นหมวกขาวๆนั่นคุ้นๆอยู่นั่นจะว่าสาดไผเป็นสาดไผฟ้องกินข้าวแต่หยังกินน้อแม่เอ้ย <laughs> อ่ากินแต่บักฮุ่งติตาแซ่บแต่ว่าตำบักหุ่งหน้าฮ้านเข้ากับบรรยากาศเนาะเอาๆแซ่บๆครับแซ่บๆโอ้นี่สาดไทบ้านหวานเด้อนี่เด้อจะมาย้ายของเพิ่นเพิ่นบ่ให้ย้ายว่าซั่นว่า <laughs> คุณแม่ได้หยังกินน้อโอ้เอาเอาเอาสอดแจ้งเด้อแม่เด้ออยู่สอดแจ้งเด้อ <laughs> มื้อคืนก็ไปโอ้ยมาสร้างว่าแท้ฮ้วยเอาไปหลังฮ้านซะบ่นี่อันนี้นิชาตำยันหว่างโอ้เพิ่นจองแล้วเด้ออันนี้สาดมีเจ้าของแล้วนะครับพี่น้องโอ้มาเป็นตาว่ายากแต่น้อบาดนี้น้อนี่น้อว่าออกไปแล้วก็สิตำอันนี้ตึมๆแล้วเนาะโอ้ผีบ้าบ่เจ้าคือ
ค่ะเมื่อคืนก็ไป
<laughs>
เป็นนำเจ้าไปนั่งเหี่ยวหมู่บ้านนี่ล่ะ
อันไหนเกาะ
เป็นนำเจ้าไปนั่งเหี่ยวหมู่บ้านฉันฮ้องเพลงเสียงไหลเสียงเหลือง
โอ้ยมันเป็นนำคนเอาคนหลายๆก็นั่งเหี่ยวแล้วเนาะเฮ้อสิไปยืนเหี่ยวคนก็ว่าตั่วเนาะอยู่ทุ่งนาเนาะพี่น้องเอาเว้าไปทั่วครับเอาคานไฟเราขึ้นแล้วเรียบร้อยคานไฟขึ้นแล้วก็แสดงว่าระบบเวทีพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับพี่น้องนะครับคันคันคานไฟบ่ทันขึ้นมันเป็นคือบ่ทันแล้วเนาะอ่าแต่ว่าคันระบบคานไฟขึ้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมทำการแสดงถ้าแต่กรรมการมาเปิดห้ามเด้อเนี่ยเด้อสาธุนี่หลวงปู่เพิ่นอยู่วัดอยู่วานี่พี่น้องเพิ่นรักษารักษางามเด้ปู่ย่าคู่นี่หลวงปู่เพิ่นรักษารักษาสิได้มาไต่ธูปบอกมากล่าวเพิ่นอยู่ พามาชมระบบใต้ร้านใต้เวทีของเรา น้องน้องแดนเซอร์กำลังพากันไปอาบน้ำอยู่ บ่ทันมีผู้ใดแต่งหน้า เพราะว่าเราก็หกโมงแลงพี่น้อง เต้นชายรึเต้นหญิงมื้อนี้
วันนี้เต้นหญิงค่ะ
โอ้ วันเต้นหญิงโอเค น้อย มื้อนี้เต้นหญิงรึเต้นชาย
เต้นหญิง
โอ้ เต้นหญิงโอเค อ่า ช่วงหัวแลงจั่งซี้ ช่วง อั่น น้องน้องเต้นนี่ อั่น อยู่ใต้ร้านก็คนหลายเดะพี่น้อง แต่ว่าถ้าเต้นแล้วเขาเจ้าก็สิไปอยู่เต็นท์ไผเต็นท์มัน ใครเนี่ย น้องน้องมาใหม่เหรอ
ใช่ค่ะ เป็นแดนเซอร์มาใหม่ค่ะ
ไม่น่าเลย ทำอะไรกันน่ะ เออ ทำไมกินสองคน ทำไมไม่เรียก <laughs> ได้อะไรกิน
ไก่ทอดแล้วก็สลัดแล้วก็
เอ้า มีร้านสลัดพร้อมบ่ อยู่ตรงไหน
สุดท้ายค่ะ
ร้านอยู่ตรงไหน เอ้า
อยู่ข้างหน้านี่แหละ แต่ว่ามันไม่แซ่บ
เออ โอเค จบเลยคำว่าบ่แซ่บนี่ โอเค ไม่ไปแล้ว นี่พี่น้อง มีศาลาแบบดีนะครับ น้องน้องแดนเซอร์ โอ้ หมอลำเต้นรวมเพิ่นมาอยู่พี้เบิด เอ้า ยังมาพ้ออีกอยู่บาดนี้ ไปไสก็ยังมาพ้ออยู่ อ้าว โอ้ย เป็นหยังคือไปหนีหน้าหนีตา ฮะ เอ้า ผู้ใดคือไปแอ้มอยู่นำพระคักแท้นั่น ผู้ใดอยู่หั้น ไปนะ ผู้ใดอยู่นี่ เรือนผู้ใดนี่ แม่มึง ว่าแม่นโรงบาลศูนย์บัดนี้ อั่น ขังใส่ผ้าไอคักคองคองเลยแม่นบ่ อั่น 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 แม่ใหญ่แม่ยิงคือมาอยู่นำพระ โอ้ อั่น มีผู้หญิงจักคนบ่นี่ โอ้ ผู้หญิงหมด หมดไปแล้วเหลือแต่ผู้ชาย แหมมึงแอ้มอยู่กับพระแน่แน่นี่นะ ว่าแม่นไทเฮาติซั้นเด้อ
ก่อนยื่นทางกันเนี่ย
อันไหนนี่ เอาคือบ่อยู่รถ
ไก่หลังเน้มพูดไหม หลังเน้มเหรอรถ
ว่าแม่นโรงบาลสนามเข้าไปหั้น ฮะ
ไปเราเรื่องบ้านบ้านไปเรามึงดู ทำการเต้นก่อน บ่ให้การเต้นก่อนไม่ได้ส่งนี่
อิหยัง เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันครบเวลาก่อนสิเดินกลับคืนมา อืม อันนี้บ่บอกว่าผู้ใดนั่งก็สิรู้จักเนาะนี่เนาะ หมดของมีผู้เดียวล่ะเคี้ยวหมาก อันนี้มินิมาร์ทเพิ่น อยู่นี่ติ
จ้า
ได้หยังสู่อั่น อั่นลูกเต้ากินล่ะแม่
อันแม่นเฮ็ดอันต้มแซ่บตัว
ต้มแซ่บ
จ้า
ซิมเบิ่งไป
ชิมแล้ว
แซ่บอยู่แม่นบ่
แซ่บค่ะ
โอ้ ก็เลยอั่นต้มแซ่บ
หาบักลานั่งใส่ลูก
อั่นล่ะบ่ทันได้ปูสาดอยู่แม่ เอ้า
พี่
บ่คุณพ่อเลาเต้นเมื่อคืนนี่บ่นี่
ฮะ
มันพ่อใหญ่เต้นขอยอขอยอข้อยอัดคลิปเมื่อคืนน่ะบ่นี่
จักแล้ว
ทรงคืออยู่ดิ <coughs> บุ้ย บุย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 หมูเป็นหมู หมูแม่นบ่ โอ้
หมูค่ะ
โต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 หอมห่วยห่วยอยากให้พี่น้องมา
บักลาเอาสวยมาตักแล้วลูก
เออ อันบักลาบ่ทันอยากแหมแม่ <coughs>
พี่บักลาเอาสวยมาตักเขาอีแม่คนหนึ่งเตรียมโฟมอยู่
โอ้ยแม่ก็นึ่งแล้ว
ค่ะ
อีแม่นึ่งคือแม่หุงบ่เนี่ย
แม่หนึ่งเงาแม่หนึ่งข้าวเหนียวมื้อนี้
เออเหรอเหรอ
เวลาอยากกินน้ำก็มีเด้อน้ำแม่ก็มีน้ำ
หือ อืม <coughs> อันนั้นเมียน อันเจ้าภาพเอามาให้แม่เอามาขายบ่
แม่น
โอ้ ธุรกิจส่วนตัว
เออ
เอ้ยยังดีเว้ย
แม่เป็นคนมักได้ตัวล่ะ
โอ้แม่เป็นคนมักได้
จ้า
โอ้เอาเอาพอสิรู้แล้วบาด <laughs> เงินเอาไปไว้ไสบาดนี้เงินเอาไปไว้ไส
ฮะ เงินฝังน้ำเสาเหล่าเสาเยี่ยมไปจั่งซั่นล่ะล่ะ
โอ้สาวเหล้าสาวเยียน
ค่ะ
เออ เอาเอาพอสิรู้แล้วบาดนี้
ที่เรามาเขา
ฮะ
ข้าวหรือยัง
กินวางลงรถมาแต่ว่าก็สิคิดว่าสิกินอีกอยู่ดอก อันนี้ครัวหมอลำร้านค้าเด้อพี่น้องเด้อครัวคุณเจพู้นน่ะ เลือบได้ไปเนาะว้ายพ่อคนสวย
ไปอาบน้ำก่อน
อาบน้ำเด้อล่ะเด้ออาบน้ำเด้อเอาพัดตูมเฮียนข่อยอยู่ไสล่ะบัดนี้เหลือบเฮียนข่อยอยู่ไสบุบาดนี้จะมาพ้ออีกแล้วมันเป็นจั่งใดเกาะโอ้นี่เรามาถึงบ้านเราแล้วพี่น้อง นี่คือสถานบ้านที่อยู่ของข่อยเด้อเนี่ยอ้าวอันนี้ข่อยคือลมผู้ใดมาซอกอิหยังของข่อยอีกบาดนี่ว่าเป็นตาหน่ายแท้มันคือขวมเต็มจั่งซั้น ว่าคนมาซอกสิ่งซอกของข่อยบ่บาดนี่ โอ้ยเนาะเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่คือหม่องอยู่หม่องเซาของก๊อต กิตติชัยกับพระเอกเต้ยนะครับอยู่นำกันสองคนเต้นละสองคนเมื่อแลงพี่น้องทางท่าบ่อหนองคายมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์ซอดแจ้งเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งหม่องอยู่หม่องเซาเอ้ยแต่อันนี้ข่อยล้มข่อยสงสัยว่าผู้ใดมาเฮ็ดหยังของข่อยวะบ่น่าไว้ใจเลยเดะนี่มันบ่น่าจะล้มเดะเนาะพี่น้องเด้อมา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 พี่น้องมาสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ไว้พ้อกันมื้อแลงหน้าร้านหน้าเวทีนะครับอ้อมล้อมมิดชิดแต่ว่าอยู่นอกฮูคักคักอยู่บ้านหลังใหญ่เพิ่นนี่ล่ะพี่น้องเอามาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อ